สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ OKMD Guide นะครับ กับผมโตมร สุขปรีชานะครับ OKMD Guide เนี่ยเป็นรายการที่จะพาคุณไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าไม่ได้เที่ยวเฉยๆ เพราะว่าเป็นการเที่ยวในแบบที่เราเรียกมันว่า knowledge based tourism หรือว่าการเที่ยวเชิงความรู้นะครับ สำหรับในทริปนี้เนี่ยนะครับ เราอยากพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับแหล่งเรียนรู้หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะครับ สามที่ด้วยกันนะครับ เราเริ่มต้นกันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางเลาะเลียบชายฝั่งไปยังจังหวัดระยองนะครับ ไปป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำนะครับ แล้วก็ไปตบท้ายกันที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยนะครับ ที่บริเวณแสมสารนะครับ สวนพฤกษศาสตร์ระยองเนี่ยนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติด้านการอนุรักษ์พันไม้ท้องถิ่นในโซนภาคตะวันออกนะครับ เป็นแหล่งอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำและสังคมป่าเสม็ดที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมน่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น การพายเรือคายัก นั่งเรือยนต์เพื่อชมธรรมชาติพื้นที่ชุ่มน้ำในบึงสำนักใหญ่ ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า สามพันแปดร้อย ไร่นะครับ ระหว่างทางเนี่ยก็จะได้ชื่นชมความหลากหลายและความสวยงามของพันไม้น้ำ นก แมลง และก็สัตว์น้ำนะครับ โดยจุดที่เป็นไฮไลท์ของสวนเนี่ยก็คือแพหญ้าหนังหมาที่ลอยอยู่ในน้ำปกคลุมพื้นที่กว่า สองพัน ไร่นะครับ สามารถขึ้นไปเดินศึกษาพันไม้หายากบนแพหญ้าได้นะครับ นอกจากแพหญ้าหนังหมาแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือป่าเสม็ดขาวโบราณพื้นสุดท้ายในภาคตะวันออก และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินและการปั่นจักรยานเนี่ยก็สามารถเดินและปั่นจักรยานเข้าสู่พื้นที่เกาะตามเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ เพื่อศึกษาความหลากหลายของพันไม้ท้องถิ่นบนเกาะได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นที่ที่สองนะครับที่เราพาคุณผู้ชมเดินทางมานะครับ จากที่แรกที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองเนี่ยนะครับ คราวนี้เราเข้ามาในเมืองระยองเลยนะครับ ที่นี่คือป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำซึ่งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำระยองนะครับ ตรงปากน้ำเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยเป็นป่าชายเลนที่มีพื้นที่เนี่ยหลายร้อยไร่นะครับ แล้วก็มีการดูแลจากหลายหน่วยงานนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีทั้งเรื่องของคอนโดปู มีทั้งเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆ ที่เป็นพืชพันธุ์ชายเลนทั้งหลายเนี่ยให้ได้ศึกษา แล้วก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่สามารถที่จะเดินไปเดินกลับเนี่ยได้ยาวถึง เจ็ด กิโลเมตรด้วยกันครับ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยเนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านธรรมชาติและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ครอบคลุมตั้งแต่ยอดเขาจนถึงใต้ทะเล ที่นี่มีการจัดแสดงความรู้ ไว้ทั้งหมด ห้า อาคารนะครับ ประกอบไปด้วย อาคารหลังแรกหลังที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มีชื่อว่าเทิดพระเกียรติมหาราชนะครับ ที่นี่ก็จะบอกเล่าความเป็นมาของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่นำมาสู่การก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย โดยกองทัพเรือนะครับ ที่นี่มีการจัดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างหิน ดิน และชีวิตนะครับ มีเรื่องราวของฟอสซิล ซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกค้นพบโดยคณะสำรวจของโครงการนะครับ อาคารหลังที่สองเนี่ยมีชื่อว่าปวงปราดร่วมรวมใจนะครับ เป็นอาคารที่จัดแสดงความรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ มีเรื่องของป่าในประเทศไทย พันธุ์พืชและสัตว์ต่างๆ ผู้ย่อยสลายในธรรมชาติทั้งสัตว์หน้าดิน สัตว์ในดิน เห็ดราและปลวก ที่ทำให้ระบบนิเวศเกิดความสมดุล ส่วนอาคารหลังที่สามเนี่ยนะครับ เป็นอาคารใฝ่เรียนรู้ผู้ฉลาดนะครับ จัดแสดงความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศสังคมพืชชายฝั่งทะเลในหมู่เกาะแสมสาร รวมไปถึงประโยชน์ของระบบนิเวศป่าชายเลน ที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของชุมชนชาวประมงด้วยนะครับ อาคารหลังที่สี่เนี่ยมีชื่อว่าอาคารพิฆาตความไม่ดีที่ประจักษ์ ที่นี่จะจัดแสดงความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตามแนวปะการังที่พบในท้องทะเลไทย ทั้งฝั่งอ่าวไทยและก็อันดามันนะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับวิกฤตของทะเลไทย มลภาวะที่เกิดขึ้นในท้องทะเลอย่างเช่น ขยะในทะเลนะครับ แนวปะการังที่กำลังถูกรบกวน ภัยจากการรั่วไหลของน้ำมันลงสู่ทะเล รวมไปถึงเรื่องราวของการฟื้นฟูธรรมชาติตามแนวพระราชดำริ และการปลุกจิตสำนึกให้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็อาคารหลังสุดท้ายคือหลังที่ห้าเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงนะครับ แต่สามารถเดินขึ้นไปชมทิวทัศน์อันสวยงามได้ครับ ใครๆก็ชอบเที่ยวทะเลใช่ไหมครับ แต่ว่าจะดีกว่าหรือเปล่าถ้าหากว่าเราสามารถเที่ยวทะเลไปด้วย แล้วก็ได้รับความรู้ไปด้วยนะครับ OKMD Guide ในตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเราก็พาคุณผู้ชมท่องไปตามเส้นทางเลียบเลาะชายฝั่งตะวันออกของไทยเราเองเนี่ยนะครับ นับตั้งแต่ระยองเนี่ยไล่มาจนกระทั่งใกล้ๆจะถึงสัตหีบนะครับ จากสวนพฤกษศาสตร์ระยอง ผ่านมาที่ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำในตัวจังหวัดระยองเลย แล้วก็มาสิ้นสุดที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยที่แสมสารนะครับ ซึ่งสามแหล่งเรียนรู้เนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่านอกจากมาแล้วได้รับความเพลิดเพลินได้ถ่ายรูปสวยๆเนี่ยยังสามารถเรียนรู้เรื่องราวหลากหลายได้ ทั้งเรื่องของพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ทั้งเรื่องของป่าชายเลน แล้วก็เรื่องของทั้งเกาะทะเลแล้วก็ภูเขานะครับ ในสามแหล่งเรียนรู้นี้ก็สามารถที่จะเดินทางกันมาได้นะครับ น่าจะใช้เวลาอาจจะ สอง วันนะครับ หรือว่า สาม วันก็ได้แล้วแต่ว่ามีเวลามากน้อยหรือว่าอยากจะเจาะลึกละเอียดกันแค่ไหนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ OKMD Guide ในตอนที่ว่าด้วยเรื่องราวของชายฝั่งทะเลตะวันออกนะครับสำหรับในตอนหน้าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในแบบที่เที่ยวเชิงความรู้กันที่ไหนเนี่ยต้องรอติดตามดูนะครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ